วิธีการกาง เตียงเตี้ยนะคะ ของแบรนด์สนามเดินป่า ง่ายมากเลยค่ะ ได้ไหมคะ งัดมาเลย ดึงมาเลยค่ะพี่ ได้ไหมคะ จ้ะ ดันมาเลยค่ะ ค่ะ ดันมาเลยค่ะ วิธีการใส่ขาตั้งของเตียงเตี้ยของสนามเดินป่านะคะ ค่ะ วิธีการแกะตัวนี้นะคะ ลูกค้า ดึงตัวนี้ออกนะคะ จ้า แล้วก็ประกอบตามข้อนะคะ
นี่ แล้วก็กดตรงนี้ลงไป
แล้วก็กดตัวกลางนะคะ ลูกค้า จ้า แล้วก็ใส่ล็อกไว้เหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนกันนะคะ ลูกค้า 4 ขา ค่ะ ลูกค้าประกอบด้านหลังเสร็จนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ค่ะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสินค้าตัวใหม่นะคะ เตียงเตี้ยของสนามเดินป่านะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ